โอตาดไฮเอ่ยตาดไฮเอ่ย ตาดไฮเอ่ย มีลุงสอน ตาดไฮเอ่ย มีลุงสอน เฝ้าอ่างอยู่ งามนักหนา ปานยอดพระทู เหลียวมองดู ตาดให้ช่างงามตา โน่นภูตาดให้ นี่อ่างตาดให้ มองด้วยใจ จะเปี่ยมศรัทธา งามแท้หนอ ขอกล่าววาจา ด้วยศรัทธา จะหาใดปาน อ่างตาดไฮ มองแล้วใจสถาน ฝนตกเมื่อวันวาน น้ำเริ่มเจิงนอง น้ำแห้งผาง ต่อไม้ผุด จะหยุด ด้วยใจ ที่รักมันทั้งพองตาดให้เอ่ย ตาดให้หน้ามอง ขอเชิญน้อง มาเที่ยวชมตาดไฮ โอตาดไฮ ใช้ไหลนักหนา น้ำจดฟ้า มองแล้วยิ่งสุขใจ เมฆฝนช่ำ ลมพัดน้ำคำไหวไหว เมฆหมอกไหลเลื่อนไป ฝนตกมาให้ฉ่ำเย็น ตาดให้เอ่ย ตาดให้แห่งนี้ ขอเชิญคนดี มาชมมองให้เห็น ช่างสุขใจ ตะวันยามเย็น มองแล้วเป็น สวรรค์เมืองแมน ตาดให้เอ่ย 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 ตาดให้เอ่ย